สแกนข่าวร้อนสกัดข่าวลวงล้วงลึกความจริง สวัสดีครับผมสกรกฎยอดชัยกับรายการสแกนข่าวร้อนครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้ข่าวร้อนๆที่เกี่ยวเนื่องกับวัคซีนโควิด -19 เนี่ยมีขึ้นอยู่แทบทุกวันแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของวัคซีนตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไปหาข้อมูลแล้วมานั่งพินิจพิจารณาแล้วนะครับว่าในท้ายที่สุดเนี่ยเราอยากที่จะฉีดวัคซีนแล้วแหละและตอนนี้ก็รอคิวอยู่นะครับว่าจะได้ฉีดเมื่อไหร่รออยู่หลายๆทางเนื่องจากว่าไปหลงชื่อเอาไว้ในหลายๆส่วนหลายๆที่กับหลายๆหน่วยงานเพื่อที่จะฉีดให้ได้เร็วที่สุดแต่มันก็มีข่าวลือบนโลกออนไลน์อีกนะครับมีการโพสต์ในลักษณะที่เชิญชวนให้คุณผู้ชมเนี่ยไปซื้อวัคซีนยี่ห้อซีโนฟาร์มมามีการบอกราคาเอาไว้ด้วยนะครับราคาอยู่ที่เข็มละ 1,800 บาท ตู้มเลยนะครับมีความคิดผุดขึ้นมาในหัวเยอะเลยนะครับว่า เอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงได้เหรอมันได้เหรอนะครับวันนี้สแกนข่าวร้อนจะพาคุณผู้ชมไปสแกนข่าวนี้กันเลยนะครับว่าในท้ายที่สุดแล้วเราซื้อวัคซีนแบบนี้ได้จริงๆหรือเปล่า ทีนี้ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูเรื่องของได้ไม่ได้หรือจะได้หรือยังไงเนี่ยมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับเรื่องของวัคซีนนะครับหลักๆในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมีวัคซีนอยู่2ประเภทนะครับนั่นก็คือสีเขียวนะครับเป็นวัคซีนหลักตอนนี้ในประเทศไทยก็มีอยู่ราวๆ2ยี่ห้อนะครับก็คือของซีโนแวคและก็แอสตราเซเนกา แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือวัคซีนทางเลือกนะครับตัวสีแดงด้านข้างวัคซีนทางเลือกนะครับเป็นวัคซีนที่รัฐบาลนั้นอนุมัติให้โรงพยาบาลเอกชนเป็นผู้จัดซื้อได้แต่ก็ต้องจัดซื้อผ่านองค์การเภสัชกรรมนอกเหนือจากวัคซีนที่อยู่ในแผนการจัดซื้อของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นมีวัคซีนที่ใช้ในการฉีดป้องกันโควิด -19 หลากหลายมากขึ้น นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วรัฐบาลนะครับยังมีวัคซีนหลักสีเขียวนี้อยู่นะครับที่จัดสรรให้กับพี่น้องประชาชนอยู่แล้วแต่ก็เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนนั้นมีทางเลือกมากขึ้นในยามที่วิกฤตแบบนี้นะครับแต่ด้วยเหตุผลช่วงนี้แหละครับช่องว่างช่วงนี้แหละเป็นเหตุให้มีกลุ่มมิจฉาชีพเอาช่องว่างตรงนี้เอาความต้องการของพี่น้องประชาชนเอาความต้องการของคุณผู้ชมนี่แหละไปหาประโยชน์ที่เป็นตัวเงิน วันนี้นะครับเรามีตัวอย่างของผู้เสียหายที่หลงเชื่อไปกับกลโกงแล้วนะครับล่าสุดนะครับก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาไปแจ้งความกับตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรที่อุดรธานีนะครับเนื่องจากว่าเธอแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยถูกหลอกให้ไปซื้อวัคซีนยี่ห้อซิโนฟาร์มในราคาเข็มละ 1,800 บาท เขาก็เล่าให้พวกเราฟังนะครับว่า เขาเนี่ยนะผู้หญิงคนนี้แหละนะครับไปได้ข่าวนะครับว่าเพื่อนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยมีวัคซีนป้องกันโควิด -19 ยี่ห้อซิโนฟาร์มวัคซีนตัวนี้นะมันเหลือจากโควต้าของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแต่ต้องซื้อด้วยเงินนะสนใจหรือเปล่า ไอ้เธอก็เห็นแบบนี้เลยก็รีบตอบตกลงเลยนะครับเพราะว่าลักษณะงานที่ของเขาทำอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างจะเสี่ยงเลยจองให้กับตัวเองไป1เข็มสำหรับตัวเองนะครับแล้วมีการโอนเงินไปแล้วจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย 1,800 บาท ซึ่งตัวเพื่อนของเขาเองนะครับก็มีการรวบรวมเงินตรงจุดนั้นแหละแล้วโอนต่อไปให้กับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่อ้างว่ารู้จักกับหมอแหมถ้าดูเส้นทางทางการเงินตอนนี้เนี่ยมันหลายซ้ำหลายซ้อนหลายชั้นเหลือเกินนะครับ พอจากนั้นนะครับผู้ต้องหาก็ได้มีการสร้างความน่าเชื่อถือขึ้นมาอีกโดยการสร้างเป็นกลุ่มไลน์ขึ้นมา มีบุคคลที่อ้างตัวเป็นหมออยู่ในกลุ่มไลน์นั้นด้วยนะครับ และก็มีการออกมาให้ข้อมูลนะครับที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์อยู่ตลอดเวลาประกอบกับนี่ดูเลยนะฮะ จำนวนของสมาชิกในไลน์กลุ่มนั้นมีอยู่ถึง 1,300 คนนะครับก็ยิ่งทำให้เธอเนี่ยเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็พอเป็นอย่างนี้เนี่ยก็รออย่างใจจดใจจ่อเลยนะครับรอที่จะถึงวันนัดที่ว่านะครับก็คือวันที่ 28 มิถุนายน พอถึงวันนัดเนี่ยกลุ่มผู้เสียหายก็รีบไปที่จุดฉีดเลยแต่ปรากฏนะครับว่าไม่มีชื่อตัวเองแล้วก็เพื่อนอยู่ในจุดฉีดวัคซีนนั่นเลยนะครับวุ่นเลยทีนี้นะครับเริ่มมีการตรวจสอบกันแล้วแหละว่าแท้จริงแล้วมันผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าในที่สุดก็รู้เลยนะครับว่าหมอที่อยู่ในกลุ่ม 1,300 กว่าคนน่ะ ไม่ใช่หมอตัวจริงนะครับเป็นหมอทิพย์เพราะว่าเขาไปเช็คกับทางโรงพยาบาลต้นสังกัดมาแล้วทีนี้ก็รู้เลยนะครับว่าโดนหลอกกันหมดแล้วเลยรีบมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ต้องหา ทางพนักงานสอบสวนก็ได้รับคำร้องทุกข์เอาไว้แล้วนะครับและจะดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไปทั้งเธอและเพื่อนๆเนี่ยรวมมาแล้วที่เดือดร้อนตอนนั้นมีอยู่ประมาณ 20 คนถ้าคิดเป็นมูลค่าความเสียหายอยู่ที่ประมาณ 36,000 บาท แหมอันนี้แบบน่าเห็นใจเลยนะครับว่าในช่วงวิกฤตแบบนี้เนี่ย มีความเสี่ยงแบบนี้และยังมาถูกซ้ำเติมด้วยความเห็นแก่ตัวของกลุ่มคนบางคนแบบนี้เนี่ยมันน่าเห็นใจมากเลย ทีนี้นะครับทางคุณหมอนะครับเขาก็ฝากเตือนมาถึงพี่น้องประชาชนรวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับอย่างทางด้านท่านแรกนะครับนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์นะครับท่านเป็นอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านก็ออกมาเตือนพี่น้องประชาชนเลยนะครับที่กำลังมองหาวัคซีนอยู่ว่า ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพแนะนำให้ประชาชนที่ต้องการที่จะรับการฉีดวัคซีนเนี่ยให้ไปติดต่อกับสถานพยาบาลโดยตรงเท่านั้นไม่ไปจองผ่านนายหน้าใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าพฤติการแบบดังกล่าวมันจะสุ่มเสี่ยงเหลือเกินที่จะถูกหลอกลวงได้หรืออาจจะได้รับอันตรายจากการให้บริการที่ไม่ได้มาตรฐาน เพราะฉะนั้นฝากไว้เลยนะครับผมเองก็อยากฝากถึงคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเดียวกันว่า ระวังกันให้มากๆด้วยนะครับ นั่นก็คือในส่วนของพี่น้องประชาชนทั่วไปที่ต้องระวังนะครับไปถึงส่วนของผู้ที่คิดจะกระทำความผิดหรือผู้ที่กระทำความผิดกันบ้างมีโทษนะครับโทษที่ว่ามี2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกนะครับก็คือเป็นโทษความผิดฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จในประการที่จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนในส่วนนี้นะครับโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ความผิดแรกนะครับความผิดที่2ยังมีต่อนะครับความผิดฐานฉ้อโกงมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับทีนี้ลองเอาเครื่องคิดเลขมาบวกลบคูณหารดูนะครับจำนวนโทษที่จะได้รับทั้ง2ข้อหานี้สำหรับใครที่คิดจะหลอกลวงผู้อื่น จากเรื่องนี้นะครับก็สะท้อนให้เห็นว่าแม้ว่าจะอยู่ในช่วงการระบาดของโควิด -19 แต่ว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในรูปแบบของการฉ้อโกงผ่านสื่อสังคมออนไลน์ก็กำลังแพร่หลายเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่วัคซีนป้องกันโควิด -19 กำลังเป็นที่ต้องการของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเหล่ามิจฉาชีพจึงใช้ช่องว่างนี้แหละในการกระทำความผิด ซึ่งนอกจากจะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแล้วนะครับเราก็ย้ำกันไปแล้วว่ายังเป็นการซ้ำเติมจิตใจของพี่น้องประชาชนที่ตอนนี้ก็เศร้าอยู่ก็เสียใจอยู่แล้วด้วย ถ้าเป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมควรจะลงทะเบียนฉีดวัคซีนกับหน่วยงานของภาครัฐเนื่องจากว่ามันมีข้อมูลที่ชัดเจนสามารถที่จะ ตรวจสอบไปกลับได้นะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนนั้นคอยติดตามข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้อยู่เสมอด้วยเพื่อที่จะได้รู้ทันกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพเหล่านี้ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมไปพบเบาะแสการกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับลักษณะแบบเมื่อกี้เนี่ย โทรเข้าไปได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลยนะครับที่ call center ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมเชื่อว่าหมายเลขโทรศัพท์นี้ท่านรู้อยู่แล้วนะครับ191หรืออาจจะเป็นอีกเบอร์หนึ่ง1599โทรได้ตลอด24ชั่วโมงครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือสแกนข่าวร้อนในวันนี้อย่าลืมนะครับบอกต่อด้วยแชร์กันต่อด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องถูกใครโกงหรือถ้าใครอยากจะชมย้อนหลังก็สามารถชมได้ที่ช่อง YouTube ของเรานะครับที่ News NBT Thailand หรือจะง่ายๆนะครับไป search คำว่าสแกนข่าวร้อนบนเพจต่างๆก็จะเจอทุกตอนอย่างแน่นอนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันหลังข่าวภาคค่ำกับรายการสแกนข่าวร้อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ